โอเคครับผมก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะ วันนี้เนี่ยมาอยู่เกม Roblox ใน map ของ Mining Simulator 2 นะ วันนี้ระหว่างที่ผมอัดคลิปแล้วก็ตัดคลิปอยู่เนี่ย มีอัปเดตใหม่เข้ามานะ คืออัปเดต 6 ซึ่งไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมสัตว์เลี้ยงผมเยอะจังก็คือ ผมกำลังอัดคลิปอยู่คลิปหนึ่งไงกำลังอัดอยู่แล้วทีนี้ก็ มีอัปเดตแทรกมานะ สำหรับอัปเดตนี้เนี่ยเป็นอัปเดตที่ 6 แล้วนะครับผมก็ อย่างแรกเลยที่มาก็คือ จะมีตรงร้านค้า Rebirth นะ Rebirth Store ตรงนี้นะครับผม แล้วก็มีนี่เลย มีที่ขุดอันใหม่มาราคา 35,500 gem นะครับผม คือแพงอยู่นะ แล้วก็มีด้วย 19,500 นะกระเป๋า บรรจุได้ 14 ล้านนะครับผม โอเคสำหรับผมแล้วเนี่ย ผมก็จะไม่ซื้อแล้วกันเนาะ เพราะว่าผมมีอันนี้อยู่แล้ว Infinity อยู่แล้วนะครับผม ก็จะประหยัดไว้ด้วยนิดนึง ในส่วนของโลกนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรใหม่ละ โอเค มันไม่มีอะไรใหม่ ก็ไปโลกต่อไปแล้วกันนะ นี่ฮะ มันจะมีโลกใหม่มานะ คือมันจะขึ้นว่า limited time นะตรงนี้ครับผม น่าจะเป็นอีเวนต์นะ อีเวนต์เข้ามา ซึ่งอัปเดตเนี่ยผมไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะ แต่ว่าผมจะขึ้นให้ดูตามนี้แล้วกันเนาะ โอเค ประมาณนี้ ส่วนตรง shop ตรงอะไรพวกนี้นะก็ขายเป็นเหรียญได้เป็นเหรียญทองได้เหมือนเดิมนะ event shop ตรงนี้ก็ใช้ ticket ในการซื้อนะครับผม ตรงนี้เนี่ย 250,000เนี่ยใช้ ticket อย่างเดียวเลยนะ เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนึงว่า ticket หายังไงนะครับผม ตรงนี้นะจะเป็น event challenge นะ ก็มันจะมีแจกตามวันนะครับผม 14 วันเลย อีเวนต์นี้เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ 14 วันนะผมว่า เดาไว้ก่อน คือ นอกจากจะทำรับตามวันแล้วเนี่ย ก็มีภารกิจเล็กๆเล็กๆน้อยๆนะให้ทำด้วย ประมาณนี้เลย 15M บล็อกเนี่ยนะ ก็ขุดไป ตรงนี้ก็มี Unlock Oil อยู่นะ แต่ว่าไม่รู้ราคาเท่าไหร่ โอ้ ราคาแพงอยู่นะ <laughs> โอเค ตรงนี้ก็มีไข่2ฟองนะ มีไข่ธรรมดาเนี่ยที่ใช้เหรียญ coin ในการสุ่มเนี่ย 150M ต่อฟองนะ โคตรจะแพง แล้วก็ตรงนี้อีกอันนึงนะ คือผมลองสุ่มแล้วมันเป็น ticket นะครับผม ใช้ตั๋ว ticket ในการสุ่มเอา โอเค เดี๋ยวพาไปดูรอบๆก่อนแล้วกันนะ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นโซนตกปลาหมดเลยนะครับผม เนี่ยเป็นโซนตกปลาหมดเลย แม้แต่ข้างบนเลยนะ ข้างบนน่าจะเป็นเกมนะครับผม แต่ผมก็ไม่เคยไปเข้าไปเล่นนะ ไม่รู้เล่นยังไง จากที่ผมไปดูมาเมื่อกี้นะ ผมรู้แล้วว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันใช้ยังไงนะ เดี๋ยวพาไปดูเลย อ่ะ อ้าวตรงลงไม่ได้ <laughs> โอ้ย เสียดายอ่ะ คือเราต้องไปเก็บพื้นที่ตรงนี้เนี่ยให้เป็นสีแดงให้หมดนะครับผม แล้วก็ มันจะ ให้เราออกมานะ แล้วก็มาเก็บตั๋ว ticket ตรงนี้ได้นะครับผม ได้นิดๆหน่อยๆนะ สิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือนี่ฮะ การใช้ เบ็ดตกปลาเนี่ยครับผม นี่ สิ่งที่ผมตกไปได้ก็คือจะมีนี่เลย 3 ตัวนี้ <laughs> อันนี้ 7% 2% 1% นะ โอ้โห โคตรยากเนี่ย อันนี้จะเป็น quest ของเราเองนะครับผม ก็ตกไปเรื่อยๆนะ AFK ไปก็ได้นะครับผม ตรงนี้ ก็มีที่ขุดเหมือนเดิมนะฮะ ประมาณนี้เลย ชิงช้าสวรรค์ตรงนี้ขึ้นได้นะครับผม นี่ แล้วเราก็จะขึ้นไปนะ โดดลงมาเลย <laughs> อ่ะ ตรงนี้เนี่ย เหมือนจะเป็น อะไรอะ <laughs> เหมือนมันเป็นที่เคมเหรอ ใช่ไหม อ๋อ แล้วเราเล่นได้อีกไหมอะ เราเข้าตรงนู้นเรามาตรงนี้เลย อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่ามันคืออะไร ซึ่งก็เพิ่งเคยเจอเหมือนกันนะ ไม่ได้เข้ามาอ่านด้วย โอเค เดี๋ยวผมพาไปตกปลาดีกว่านะ เอาตรงไหนดี เอากลางสะพานนี้เลยแล้วกันนะ นี่ฮะ ตกปลา ก็ขว้างเบ็ดไปเลย เนี่ย แล้วก็รอปลาติดเบ็ดนะครับผม นี่ 80 ตั๋วเนี่ย หาไม่ยากนะครับผม ตั๋วในการสุ่มไข่ตรงนู้นเนี่ย เอาง่ายๆอ่ะ ผมแนะนำนะ ช่วงนี้ให้มา AFK ตรงนี้ก่อนแล้วกัน
มันมีเรื่องของสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่เนี่ยมาให้ด้วยนะครับผม
โอเค เดี๋ยวผมทำให้ดูประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ก็นี่ฮะ อย่าลืมมาทำ quest ตรงนี้ก็ด้วยล่ะ ได้ 4,000 คูปองเลยนะครับผม อ่ะ ตรงนี้ก็ไปยืนตกได้นะครับผม เนี่ย ตรงที่เป็นน้ำอ่ะ ตรงไหนที่เป็นน้ำได้หมดเลย เดี๋ยวคอยดูนะ แมป นี่ เป็นไง ได้หมด ได้หมดนะครับผม โอเค มาดูตรง shop สิ shop เนี่ยผมว่านะ ซื้อตัวนี้น่าจะคุ้มสุดนะครับผม เนี่ย ถังเก็บหอยนะครับผม <laughs> เมื่อกี้ผมเห็นคนซื้อไปใช้อยู่นะ สัตว์เลี้ยง อยู่ไหนวะ นี่นี่นี่ น่าจะดีเลยแหละ ผมว่านะ ไม่งั้นเขาคงไม่ใช้หรอกใช่ไหม <laughs> โอเค เดี๋ยวผมมาสุ่มตรงนี้ดูอีกนิดนึงแล้วกันนะ ตรงนี้เนี่ยจะใช้ 10 ticket ในการสุ่มนะครับผม ก็เดี๋ยวเปิด lucky ด้วยแล้วกันนิดนึงนะ สักอันหนึ่ง 15 นาทีอยู่ไหนวะ อันนี้แล้วกัน แล้วก็เอาเป็นสีทองนะครับผม สีทอง สีทอง 15 นาทีมีไหม หรือ 5 นาทีก็ได้ ไม่มีเลยเหรอ ไม่มีไม่เป็นไร เราเปิดแค่อันเดียวก็พอละ โอเค ตอนนี้ก็เปิดหมดละ ผมว่าเนี่ยผมได้ Legendary มา1ตัวนะ ก็ค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับผม ไหนจะใส่ได้เปล่า ปึ๊บ โอเค ใส่ไม่ได้ <laughs> แสดงว่ายังโหดไม่พอนะตรงนี้ เอ้ย มันก็ได้อยู่นะ Limited ด้วยอ่ะ เออ มา เดี๋ยวกลับไปโลกแรกของเราก่อนนะครับผม เฮ้ย เดี๋ยวตรงถ้ำนี่มีอะไรยังไม่ได้ไปดูเลย ลืมไปดูนะ น่าจะไม่มีอะไรหรือเปล่า ไม่มีนะ โอเค เดี๋ยวกลับไปดูโลกแรกก่อนนะครับผม ผมข้ามอะไรไปอย่างหนึ่งนะ โลกแรก กลับไปกลับไปกลับไป โอเค มากลับมาที่โลกแรกของเราก่อนนะ ก็โลกแรกของเราเนี่ย Gem Enchant เนี่ยจะมีอันนี้มาใหม่นะครับผม ก็คือเนี่ยตรงช่อง Gem Enchant เนี่ยจะมีอันนี้มาใหม่นะฮะราคาที่ 35,000 นะครับผม โคตรแพงนะ มันจะเป็นในส่วนของเปิดไข่เพิ่มขึ้นอีก1ช่องนะ เดี๋ยวผมจะ มันคล้ายๆกับ game pass อะเอาง่ายๆอะตอนนี้ผมมีเปิดไข่3ฟองใช่ปะก็บวกตรงนี้ไปอีกฟองหนึ่งก็เป็น4ฟอง get ปะ4ฟองอะเออตรงนี้เนี่ย โคตรเจ๋ง <laughs> ก็ดีนะ เปิดทีละ4ฟองเร็วดีนะครับผม จะได้ไม่ต้องยืนนานมากนะ โอเคสำหรับอัปเดตนี้เนี่ย ผมก็รู้คร่าวๆว่ามีเพียงเท่านี้ก่อนละกันเนาะ คือถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนึงแล้วกัน การฟาร์ม ticket การฟาร์มอะไรนะ โอเค ใครที่ยังไม่ได้ติดตามฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะ อัปเดต6 เป็นคลิปที่สั้นๆนะ ไม่ยาวมากไว้เจอกันครับผม บ๊ายบายครับ